ค่ะสวัสดีค่ะนกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นมีด ด้ามเป็นด้วยเขาเก้งนะคะ ด้ามแต่ว่าฝักนี้เป็นไม้รัดหวายนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ เขาเก้งนะคะ ด้ามนี้เขาเก้งนะคะ กันนี้ก็จะเป็นกันทองแดงนะคะ ฝักจะทำด้วยหวายนะคะรัดด้วยหวายเก่านะคะ ความยาวของมีดเล่มนี้นะคะ อยู่ที่6 นิ้วนะคะ เฉพาะใบนี้อยู่ที่3 นิ้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ กันจะเป็นทองแดงนะคะ นี่ก็จะเป็นหวายเก่านะคะหวาย คือผ่านการใช้งานมาก็นานนะคะหวายอันนี้ เป็นด้ามเขาเก้งแล้วก็ฝักนี้เป็นฝักไม้นะคะ นี่นะคะ เรามาชมด้านในกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน นี่นะคะลาย เป็นลายสีมา ใบโพนะคะ เป็นลายเสมา นี่นะคะ ความยาวอยู่ที่6 นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ เฉพาะใบอยู่ที่3 นิ้วครึ่งนะคะ3 นิ้ว กว่าๆนะคะ กันก็จะรัดด้วยทองแดงนะคะ จะทำด้วยทองแดง ด้ามนี้ก็จะเป็นทำด้วยเขาเก้งนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นมีดขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ ขนาด พกพาสะดวกนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0940567445 นะคะ ท่านใดอยากได้บูชาพกติดตัวไปไหนมาไหนกันลมเพลมพัดนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ยุคต้นนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจก็โทรมานะคะ แล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่งนะคะ เป็นมีดสาริกานะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อรุ่งนะคะ นี่นะคะ ความยาวอยู่ที่4 นิ้วนะคะ มีดเล่มนี้ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ กันก็จะ รัดด้วยทองเหลืองฝาบาทนะคะ ทองแดงนะคะ ทองแดง จะรัดด้วยทองแดงนะคะกัน ของมีดนะคะ ความเก่าแก่ของมีดนะคะ ก็จะมีรอยแตกร้าวนะคะ เล่มนี้เป็น เล่มเล็กนะคะ เล่มเล็กเล่มจิ๋วนะคะ นี่นะคะ ความยาว อยู่ที่4 นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักของหลวงพ่อรุ่งนะคะ นี่นะคะ ชมด้านในกันนะคะ ด้านในก็จะอยู่นี่นะคะ อยู่ที่2 นิ้วนะคะ2 นิ้วกว่าๆนี่นะคะ ก็จะเป็นลายเสมาใบเพิงนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะ จะมีตะกรุด ตอกไว้ที่ สันของมีดนี่คะ3 ดอกนะคะ ตะกรุดนะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อรุ่งนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะบูชาไปพกติดตัวก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ 0940567445 นะคะ กันลมเพลมพัดไปป้องกันตัวไป เอาไปไหนเราก็พกพา มีดของท่านติดตัวไปด้วยนะคะ อยากจะได้บูชาหรือเอาไปเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองก็ โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ มีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งนะคะ วันนี้จะลงอยู่ที่2 เล่มนะคะ เป็นมีดขนาดเล็กนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดสาริกานะคะ ของหลวงพ่อรุ่ง นี่นะคะทุกท่านก็จะ ลงท่านก็จะลงตะกรุดไว้ที่3 ดอกนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ค่ะ เป็นมีดเล่มขนาดเล็กนะคะ ค่ะท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ